หน้าตาดูสดชื่นจัง
ก็ คนมันอารมณ์ดีอะเนาะ หน้าตาก็ต้องสดชื่นเป็นธรรมดา ว่าแต่เธอเถอะ ตีนกาเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เป็นอะไรอะนอนไม่หลับคิดมากเหรอ เอ๊ะหรือว่า กำลังคิดว่าจะหาใครมายัดให้ผัวเราดี
ก็ต้องใช่นะสิ เพราะผู้ชายที่หามา โดนเธอหิ้วเอาไปนอนไง เธอเนี่ยหิวเก่งเนาะ กินไม่เลือกเลยอะ อุ๊ย นั่นอะไรอะรอยอะไรอะ
คิดว่ารอยอะไรล่ะ
<laughs> ฉันจะไม่รู้เหรอฉันถึงถามไง เผื่อพี่สินถามฉันเธอและอ้นจะได้ตอบเหมือนกันไง